เกมนี้เนี่ยครับไม่เคยเกลือกาชานะ ผมสุ่มได้แต่ละรอบเนี่ยมีแต่ทองขึ้นทุกรอบ นี่คราวนี้มาอีก2 เปิดมาเลย ขอ SR บวกสักตัวหนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Fairy Tail The Great Journey เกมนี้เป็นเซิร์ฟของเกาหลีนะครับ เซิร์ฟไทยยังไม่มานะสำหรับตอนนี้ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกาชานะครับ เห็นมีคนบอกว่าเกมนี้กาชาไม่เกลือ ก็เลยจะมาลองดูนะครับว่าไม่เกลือจริงไหม แล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อตั๋วเพิ่มก่อนนะครับ สัก 3 อันให้มันครบ 70 ไปเลย และใน rate อันเนี้ยคือ 15 ครั้งเนี่ย เราจะได้ SR การันตี 1 ตัวนะครับ แล้วผมกดสุ่มไปเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไป roll แรกจะเป็นยังไงของวันนี้ ปึ๊บ โอ้โห ทองอันนึง โอเค อย่างน้อยได้ทอง1ใบถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ข้ามไปเลย ผมไม่เอาตัวนี้ มาดูตัวนี้ SR นี่ Midnight โอเค ตัวนี้ขี่พรม Midnight ผมจำได้ เคยดูอยู่ roll แรก โอเคอยู่ roll แรก ได้ทอง1อัน อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปต่อกันเลยดีกว่า มา อันนี้ roll ที่2นะครับ เป็นตัวอะไร อ้าว คราวนี้มี2ใบแล้ว สีทอง โอเค rank R ผมจะข้ามนะ มาดูสีทองตัวแรกของ roll นี้ครับ ปึ๊บ SR กาซิล นี่ไง โถ ไม่แย่นะครับ rate วันนี้เนี่ยไม่แย่นะ ปึ๊บ กาซิลอีกแล้ว <laughs> 2ใบใน roll เดียว กาซิล ออกอะไรขนาดนั้น โอ้ย ตาย ไป สุ่มอีกรอบนึง จัดไปครับ ปึ๊บ รอบนี้มี2ใบเหมือนเดิมนะ โอเค จะเป็นอะไร โอ้ อิคารุกะ นักดาบของเรา โอ้โห ครอบบ้า มาแล้ว ตัวโปรดผมเลยเนี่ย ที่ผมอยากชอบเนี่ย ครอบบ้า แต่สำหรับผมเนี่ย Dragon Slayer เนี่ย ผมชอบหมดทุกตัวนะครับ โอเค สุ่มต่อเลย เพราะว่าเพชรยังเหลือเยอะอยู่ มา เอ้า ตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ย 2ใบ ยังไงครับเนี่ย กาซิลอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ผมไม่ค่อยชอบมันนะกาซิลอ่ะ อ้าว มิดไนท์อีกอ่ะ ผ่านเลย2ตัวนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าในเกมมันจะดีหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับในอนิเมะเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันเลย 2ตัวเนี้ย โอเค ไปต่อเลยครับ โอ้โห ตำแหน่งเดียวกันอีกแล้ว ใคร มิสกัน เอ้า นี่ไง โอ้โห SR บวก ตัวแรก มิสกัน กาซิล ไม่ เอาดีใจมิสกันก่อน เมื่อกี้นี้ได้ SR มาตัวหนึ่ง เป็น SR บวกด้วยนะครับ ดีกว่า SR ธรรมดาเยอะ โอ้โห อย่างชอบ มาสุ่มต่อเลย เอาให้หมดวันนี้ โอ้โห คราวนี้มา3ใบอ่ะ ผมเริ่มเชื่อจริงๆแล้วนะว่าเกมนี้มันไม่ได้เกลือจริงๆนะครับ โอ้โห 3ใบ เอาผมเอาเปิดของอันนี้ก่อนแล้วกัน ตัว R ก่อนให้หมด 2ตัว คราวนี้เรามาลุ้น 3ใบรวด ไป ยูกิโนะ เอ้า ตัวนี้เป็น SR บวกด้วยเหรอเนี่ย ตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เทพแห่งดวงดาวยูกิโนะเนี่ยครับ โอเค อิคารุกะอีกแล้ว <laughs> ผ่านเลยตัวนี้ไม่เอา ใครกาซิล <laughs> มันรักผมมากเลยนะ <laughs> กาซิลเนี่ยแทบจะมีทุก roll เลยนะครับเนี่ยที่ผมเปิดได้เนี่ยผมว่าผมต้องใช้กาซิลจริงๆแล้วแหละเพราะว่ามันอาจจะอัพดาวได้เยอะนะครับเพราะว่ามีตัวละครมากเลย แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนไว้อัพดาวอีกด้วย สุ่มต่อเลยครับผม จัดมายาวๆยังเหลือเพชรอยู่โอ้ยรอบนี้ได้ใบเดียวเอง ใบนี้จะเป็นใคร กาซิล <laughs> ผมต้องใช้มันแล้วแหละอ่ะผมใช้มันละกาซิลเนี่ยได้เยอะมากเลย ลูซี่ฮาร์ดฟิเลียข้ามไปเลยครับ roll นี้ไม่เอา roll นี้เกลือ โอ้เพชรเหลือ10,000เพชร โอเคผมต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละหมดละตั๋ว มันจะได้สักเท่าไหร่อ่ะ สัก30 roll น่าจะได้อยู่ ผมว่า โอเคน่าจะได้แค่30 roll เฮ้ยแต่มันยังขาดอีก200เพชรเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันอีก200เองสุ่มไปก่อน30 roll โอเคไป ยาวไปครับ roll ที่80แล้วนะเห็นมันมีซ้ายมือบอกอยู่นะครับโอ้โหใบเดียว อันนี้เข็มปิดเลยตัวอะไรอ่ะ อ๋อฟีด SR เหรอไม่ใช่ SR บวกเหรอ โอ้ผมยกให้ SR บวกเลยนะฟีดเนี่ยเป็นตัวพีชีพของหน่วยอัศนีบาทเลยครับโคตรชอบเลยตัวนี้ ไป อีกโลนึงได้อยู่โอเค มาจะเป็นใคร คราวนี้มี2ใบไม่แย่ไม่แย่ใครครับโซลาโนอ๋อโซลาโน SR เหรอ ฉายา Angel นะอันนี้เป็นกลุ่มของ Origin Set นะครับ เป็นกิลด์แห่งความมืด แล้วก็มูนไนท์มาอีกแล้ว <laughs> พอๆกับกาซิลเลย2ตัวนี้มาอยู่ด้วยกันได้เลยเนี่ย10ใบสุดท้ายขอสัก3ตัวสีทอง SR หรือ SR บวกก็ได้มาโอ้โหมาใบเดียว ตัวอะไรครับเนี่ย เอาลักซัสโผล่มาแล้วตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันผมบอกแล้วว่า Dragon Slayer เนี่ยผมชอบหมดเลย มาแล้วครับลักซัส เอ๊ผมอาจจะใช้มันนะแต่ว่าตัวมันไม่มีดาวเลยนี่หว่า หมดเกลี้ยงแล้วครับ เพชรผมไม่เหลือแล้วเดี๋ยวผมขอไปหาเพชรเพิ่มอีกสักโลนึงก่อนนะ สัก10ใบนะครับ เพราะว่าอาจจะสุ่มให้หมดเลยนะไอ้ 2,000 เพชรตรงนี้ไม่ให้เหลือเลย โอเคครับผมมาแล้วหลังจากที่หาอยู่พักหนึ่งนะ มันไม่นานเท่าไหร่นะครับเพชรหมดแล้วคราวนี้ผมสุ่มแล้ว10ใบสุดท้าย มาอย่างน้อยขอสัก3ตัวเหมือนเดิมเอาได้มา2ใบโอเคก็ยังดีอ่ะตัวแรกใครอีคารุกะอีกแล้ว ไอตัวนี้ดาวเยอะพอๆกับกาซิลเลยอาจจะได้ใช้ครับอีกตัวหนึ่งมาตัวอะไรตัวสุดท้าย ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้อะ มันอยู่ช่วงไหนนะเอ้ยใครจำได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆโอเค เรียบร้อยครับ หมดเกลี้ยงทุกบาททุกสตังค์ ไม่มีเหลือแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเพชรผมหมดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของผลพวงทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย ผมตั้งทีมประมาณนี้นะครับ นี่มีเอลซ่าโผล่มาด้วยนะ เพราะว่ามันเก็บครบ 100 ครั้งเนี่ย มันจะแจกเอลซ่าเพิ่มอีก ผมก็ได้ตัวนี้มา โอเคสำหรับการตั้งทีมก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนของค่าพลังเนี่ยก็จะมี 850,000 นะของผม ประมาณนี้ 850,000 นะครับ เพื่ออัพพลังไปเรื่อยๆเนี่ย อันดับที่ 1 ตอนนี้มันไป1,200,000แล้ว ผมกำลังไล่ตามมันอยู่สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ยังมีพวกกิลดาร์กับมาคารอฟนะครับ ที่เป็นในส่วนของ SSR นะ ไปตามหาตามเก็บกันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ